การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ
ความถูกต้องที่แท้จริงคือความถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ มิใช่ความถูกต้องของตัวเราซึ่งมักจะเป็นความถูกต้องของกิเลสตามทิฏฐิของเรา โอวาทธรรมของหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ
ลัคนาราศีกันย์ในช่วงจังหวะของเดือนพฤศจิกายนจะมีในเรื่องของรายจ่ายนะครับทยอยเข้ามาตั้งแต่ต้นต้นเดือนเลยนะครับซึ่งจะต่อเนื่องมาจากในส่วนของเดือนที่แล้วเลยนะคือจะเป็นรายจ่ายในส่วนที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนะว่ามันจะต้องจ่ายนะ อย่างเช่นว่าบุตรหลาน บริวารนะครับ ได้รับความเดือดร้อนบางสิ่งบางอย่างเบาๆนะไม่ได้เยอะแยะอะไร เราก็ต้องเอาเงินไปช่วยเขานะจะเป็นไปในลักษณะแบบนี้เป็นมาตั้งแต่ตุลาแล้วนะครับเรื่อยมาจนถึงพฤศจิกายน การซื้อของใหม่นะซื้อของใหม่เข้าบ้านต่อเติมแต่งเติมเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆแบบนี้นะครับก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะก็ยังไม่หมดช่วงนะครับเดี๋ยวพอผ่านสัก กลางกลางเดือนของเดือนพฤศจิกายนไปแล้ว หลายๆอย่างก็จะปรับตัวดีขึ้นปรับเปลี่ยนไปในทางที่บวกขึ้น แล้วในส่วนของรายรับนะครับมีกลับเข้ามาบ้างไหมสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ก็ต้องบอกว่ามีกลับเข้ามานะจากการที่ การใช้ ปัญญาการใช้สมองการใช้แนวความคิดในการหาทรัพย์อะไรต่างๆมีตัวเข้ามาช่วยผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยให้ทรัพย์นะหรือบางทีเนี่ยถ้าบางคนเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเดือนที่คู่ครองคนรักของเรานะครับให้ทรัพย์ให้เงินนะให้โชคมาเต็มๆอ่าอารมณ์ประมาณแบบนั้นแต่มันก็จะมีรายจ่ายเบาๆนะอย่างที่กล่าวไปข้างต้น ทีนี้พอเราเห็นในตัวการเดินทางของรายจ่ายเนี่ยนะครับที่มันมีเข้ามานะมันจะเป็นในเรื่องของอื่นๆได้อีกนะครับอย่างเช่นว่าอ่าจะ การเจ็บป่วยนะอย่างคือตัวเราเนี่ยนะครับมีเกณฑ์การเจ็บป่วยเดินทางเข้าไปตรวจรักษาโรงพยาบาลเล็กๆน้อยๆเสียค่ายานะครับเพราะยังเป็นช่วงของภาวะของสภาพร่างกายนะครับที่ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่หรือว่าการเดินทางเข้าออกโรงพยาบาลคือบางทีเราไม่ได้ป่วยอะ แต่ว่า ไปเยี่ยมคนอื่นเขานะซื้อของไปฝากเขาไปเยี่ยมเขานะไม่ว่าจะเป็น คู่ของเราคนใกล้ตัวของเราครอบครัวของเราเพื่อนๆของเราอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะมีเกณฑ์การเดินทางในลักษณะแบบนี้หน่อยนะอันนี้คือในเรื่องของสุขภาพสำหรับกลุ่มผู้ที่มีอายุมากหน่อยผู้สูงอายุหน่อยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นกลุ่มคนปกติถ้าไม่มีในเรื่องของการเดินทางไปเยี่ยมคนนู้นคนนี้นะไปดูแลคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นไปในเรื่องของว่ายังมีเหตุยังมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลนะเพื่อไปท่องเที่ยวไปแล้วก็แล้วแต่นะครับก็จะได้รับความสุขนั้นกลับเข้ามาอยู่เสมอๆนั่นเองนะครับแต่ในภาวะของอ่าการเดินทางที่จะต้องช่วงที่มันจะต้องระมัดระวังเนี่ยนะเพราะมีเหตุของการเดินทางไกลใช่ไหม นั่นก็หมายถึงว่าตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับจะเดินทางไปที่ใดแห่งใดก็แล้วแต่ก็จะต้องนะครับใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับเพราะจะมีเหตุพระเคราะห์นะเข้ามาถึงดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ติดเชื้อเชื้อโรคนี่นะครับเข้ามาได้นะหกล้มบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับก็จะมีเข้ามาในส่วนครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์ก็ อย่าลืมนะเติมบุญเติมกุศลนะครับให้กับดวงชะตาของตัวเราแล้วก็จะมีมันจะแปรเปลี่ยนอะนะจากเหตุร้ายกลายเป็นเรื่องดีนะครับนี่คำว่าเหตุร้ายกลายเป็นเรื่องดีก็เนื่องมาจากว่ายังเป็นเกณฑ์ได้รับโชคนะยังมีเกณฑ์ได้รับโชคเข้ามาตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนอยู่นะครับ และรวมถึงนะครับรวมถึงต้องเข้าไปยุ่งกับโชคของคนอื่นอย่างสมมุติว่าคู่ครองนะอยู่บ้านเดียวกันคู่เรามีโชคคนใกล้ตัวมีโชคก็มีของขวัญของฝากเงินทองอะไรต่างๆเอามาให้เราด้วยนะครับก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้คือโชคมันจะมีเข้ามานะครับแต่ถ้าเราเติมบุญเนี่ยโชคก็จะดีขึ้นใหญ่ขึ้น ในภาวะของหน้าที่การงานนะครับหน้าที่การงานเนี่ยอ่าก็ต้องบอกว่าทำงานอะไรแล้วมันจะสมหวังสมใจสมหวังสมใจคืออย่างบางทีอยู่บริษัทนะครับทำอะไรตามที่นายสั่งมาเนี่ยงานมันเยอะเข้ามารุมเร้าเข้ามา เดือนที่ผ่านๆมานะเดือนพฤศจิกายนก็ยังเป็นอยู่ พอรุมเร้าเข้ามาปุ๊บ คิดว่าทำไม่ทันแล้วนะแต่สุดท้ายแล้วผลงานที่ทำมาต่อเนื่องนะครับผมงานงานตัวพิเศษพิเศษที่ที่มันมีเข้ามาเนี่ยงานเก่าๆก็ได้นะที่มันต้องเอามาแก้ไข งานของเพื่อนงานของสังคมอะไรแบบนี้นะครับที่เราจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเขา หลายๆอย่างเหล่านั้นเนี่ยเขาเรียกว่าทำออกมาได้ถูกใจนะถูกใจทั้งตัวเราถูกใจทั้งหัวหน้างานนะนั่นแสดงว่าผลงานดีนะผลงานออกมาดีไม่ว่าจะทำสัมมาอาชีพอะไรนะครับแต่มันจะมีภาวะของความอ่าเหนื่อยหน่อยเงี้ยอย่างเงี้ยเข้ามานะครับหลายๆอย่างแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นไปในแง่บวกแล้วนะในเรื่องของผลความสำเร็จของหน้าที่การงานความถูกใจให้กับหัวหน้างาน ทีนี้พอเข้ามาสู่สักกลางกลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป อ่าก็ต้องบอกว่าในเรื่องของเนื้องานที่มันขบเคี่ยวกันมาเนี่ยมันดีขึ้นมันเบาบางขึ้นเมื่อกี้ผลสำเร็จนะแต่พอกลางเดือนเข้าไปเนี่ยงานลดน้อยลงแล้วมันเบาลงมันจางลงนะครับก็จะเป็นช่วงผ่อนคลายนะอ่าให้กับชะตาชีวิตเพราะนั้นในเรื่องของเนื้องานคงไม่ได้มีเหตุที่มันร้ายแรงอะไรนะครับงานเก่าๆที่กลับมามาแก้งานเดิมๆที่ถูก กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งมันก็แก้ไขได้หมดดีไปซะทั้งหมดทุกเรื่องนะครับในเรื่องของภาวะต่างๆของการงานหัวหน้างานล่ะนะครับหัวหน้างานเป็นอย่างไรบ้างเดือนนี้เนี่ยนะครับก็มีความคาดหวังกับตัวเราน้อยลงนะครับกลับมาคุยกันดีกลับมาเป็นมิตรกันดีเพราะนั้นช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะก็ถือว่ามาเป็นที่ปรึกษามาคอยสนับสนุนอยู่นะครับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังให้กับดวงชะตาของตัวเรานั้นได้เป็นอย่างดีก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกันไปไม่ได้มีเหตุร้ายมีเหตุที่ขัดแย้งกันนะครับในเดือนเดือนนี้บริวารล่ะนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะบางทีบริวารเนี่ยอาจจะต้องการความช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับให้กับเราเพราะนั้นเราเวลาบางทีผลงานออกมาดีแล้ว แต่ว่าขาดตัว present อะนะครับขาดตัวสนับสนุนอีกอีกระลอกหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นตัว present ผลงานให้กับลูกน้องนะได้เป็นอย่างดีมีการเจรจางานกันมากหน่อยแล้วก็จะเข้าใจกันมากขึ้นแต่ด้วย เป็นเป็นเรื่องปกตินะครับว่าพอเจรจากันมากขึ้นและมันก็อาจจะมีในเรื่องของการถกเถียงนะในบางสิ่งบางเรื่องนะครับ เกิดขึ้นนะกลับเข้ามานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับไม่ได้โหดร้ายหรือว่าร้ายแรงถึงขั้นขัดแย้งกันนะครับเพราะฉะนั้นในภาวะของการงานนะไม่ว่าเรากับหัวหน้างานหรือว่าเรากับบริวารเนี่ยเป็นไปในแง่บวกตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ในส่วนของความรู้สึกบ้างนะอารมณ์ความรู้สึกทีนี้ในส่วนภาวะอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันก็ต้องรวมกับสิ่งรอบตัวนะไม่ใช่แค่คนรักอย่างเดียว สิ่งรอบตัวสิ่งรอบข้างมิตรภาพนะก็ถือว่าในเดือนเดือนนี้นะครับ มีแต่เรื่องดีๆมีแต่เรื่องของความสุขเพราะฉะนั้นมันจะมีในเรื่องของความสุขบางชิ้นบางเรื่องบางประการนะครับเข้ามาให้เราสมหวังสมใจนะครับ พบเพื่อนดีมีการสังสรรค์พบปะญาติพี่น้องมีความสุขนะพูดจาพูดคุยอะไรก็แล้วแต่สังสรรค์ในเรื่องพูดเก่าๆเรื่องที่มันผ่านมาแล้วนะเกี่ยวกับสิ่งที่ความโชคดีของเราในในบางเรื่องนี่นะครับบางทีได้บางสิ่งบางอย่างมาเอาเอามาอวดมาคุยกันเพราะในเรื่องของแวดวงสังคมนะครับมิตรภาพช่วยเหลือกันดีอย่างแผนกข้างๆเนี่ยนะครับอย่างแผนก อื่นๆเนี่ยนะครับข้างๆกันนะก็ เดือนเดือนนี้ก็ถือว่ามาเกื้อหนุนนะครับมาช่วยเหลือกันดีมีความสุขซึ่งกันและกันประชุมกันจะมีตติ้งอะไรก็แล้วแต่นะก็ถือว่าเป็นไปในแง่บวกในลักษณะแบบไหลลื่นนะไหลลื่นแล้วก็ไม่ว่าจะมีปัญหาขบคิดกันหรือว่าเถียงกันอะไรบางสิ่งบางอย่างสุดท้ายแล้วมันผลมันออกมาดีอ่ะอย่างประชุมกันเถียงกันนิดๆหน่อยๆนะแต่สุดท้ายก็เข้าทางเราอ่ะนะเขาเรียกเข้าฝักเข้าฟอร์ม ในหลายๆเรื่องนะในหลายๆประเด็นกันทั้งสิ้นนะครับภาวะของงานใหม่คนรอคอยงานใหม่พอการเจรจาดาวเจรจามันมาเดินดีแบบนี้นะครับก็เรียกว่ามันเกื้อหนุนสนับสนุนส่งเสริมนะครับให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั้นเป็นไปในทางบวกทั้งสิ้นนะก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะก็อย่าลืมเติมบุญเติมกุศลนะครับอย่างที่กล่าวไปก็ช่วยให้หลายๆอย่างนั้นสุขสมหวังเต็มที่ได้อย่างบริบูรณ์ในเรื่องของความรัก อ่าอันนี้นะครับจะเป็นตัวแปรนิดหนึ่งคือความสุขทางอารมณ์อ่ะมันเคลียร์แหละนะมันดีต่อกันไม่ทะเลาะกันแต่บางครั้งเนี่ย สร้างความ ลำบากนะลำบากกายลำบากใจให้กับเราในบางเรื่องบางประเด็นนะครับก็จะเป็นเรื่องในการเหนื่อยเพื่อเขานะนะเขาเรียกว่ารักจริงนะเราเหนื่อยเพื่อเขาไม่ใช่เขาเหนื่อยเพื่อเรานะเราเหนื่อยเพื่อเขานะอารมณ์เป็นไป ในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีความโชคดีมีเงินทองมีความร่ำรวยรุ่งเรืองตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ